ก็ยังกลับมาเจอกันกับเบนซ์เทพบอลเหมือนเช่นเคย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักในหน้าช่องเทพบอลกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันในวันศุกร์สโลแกนอะไรรู้ไหม วันศุกร์เดี๋ยวจัดกันให้แบบจุกๆ ในวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 โปรแกรมฟุตบอลวันนี้นะครับ ก็ยังมีความน่าสนใจกันเหมือนเช่นเคย กลับมาเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลเจาะลึกลงรายละเอียดมาฝากพี่ๆ FC กันเหมือนเช่นเคย ก่อนที่เราจะมารับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลกับเบนเทพบอลวันนี้ ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ เหมือนเช่นเคยเลย ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วย และที่สำคัญเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะตอนนี้ ลองเปิดอกเปิดใจนะครับ ผมอย่าลังเลใจกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าในหมู่บ้านนะครับ สดชื่นเต็มเหนียวเต็มคำกันมากๆ หน้าช่องที่เบนซ์วางไว้ให้เมื่อวานนี้ 3 คู่หอมหวานไปถึง 2 คู่ และก็ขมปีแค่มองบนบาร์เซโลนาเท่านั้นนะครับ แต่ในบ้านเนี่ยตัวเน้น VIP มาตามนัดอิ่มเอมเปรมปีกันสุดๆเลย วันนี้เดี๋ยวจัดให้จุกๆทั้งในหน้าช่อง และก็ในหมู่บ้านกันเลยทีเดียวอ่ะไม่รอช้านะครับ วันนี้วันศุกร์เดี๋ยวจัดให้จุกๆในวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 คู่แรกวันนี้เบนขอมองที่กันโชซิดาอิตาลีเลยมีอยู่ 1 คู่ด้วยกัน ฟิออเรติน่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลี โจทย์วันนี้เปิดมาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเปิดมาคือเหมือไหนเหมือกัน มามองถึงเจ้าบ้านอย่างฟิออเรติน่ากันก่อนเลย Head to Head ที่เจอกันนะครับผมเจอกันมา 2 ครั้ง 2 คราวในฤดูกาลนี้ ในลีกนะครับในบ้านนาโปลีในช่วงต้นฤดูกาลนะครับฟิออบุกมาชนะนาโปลี3-1 แต่ในบอลถ้วยเตะที่สนามกลางนะครับนาโปลีอัดฟิออไปถึง3-0 ผลงานของเจ้าบ้านฟิออเรติน่าในช่วงที่ผ่านมาผลงานอยู่ในระดับโอเคเลยก็ว่าได้ ยิ่งเกมเล่นในบ้านนะครับรวมทุกรายการ 6 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลย ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางนาโปลีนะครับผลงานฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่มาก รวมไปถึงผลงานและฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมานะครับ 5 เกมหลังสุดสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย ด้วยคุณภาพนักเตะณปัจจุบันเบนซ์มองว่าฟิออเรติน่าคุณภาพนักเตะดูดีกว่า คู่นี้ด้วยกระแสที่เปิดมาเหมือไหนเหมือกันแนะนำเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างฟิออเรติน่าจะเปิดบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับคู่แรกเบนซ์แนะนำให้มองที่ฟิออเรติน่าได้เลยครับเสิร์ฟและมองกันต่อในคู่ที่ 2 ที่น่าเชียร์วันนี้ขอมองที่รอบเพย์ออฟของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 2 นะครับ ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน นัดแรกที่เจอกันในวันเวสต์บรอมวิชนะครับเสมอกันมา 0-0 ในรอบเพลย์ออฟนี้เราได้ 1 ทีมแล้วคือค่ำคืนที่ผ่านมาลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านอัดนอริชซิตี้ไปถึง 4-0 นัดนี้ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับใครชนะต้องไปเจอกับลีดยูไนเต็ดในการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษโจทย์วันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดมาคือต้องเปิดบ้านชนะสถานเดียวค่อยจะได้เฮเต็มๆมามองถึง head to head ที่เคยเจอกันก่อน head to head ที่เคยเจอกันนะครับในลีก 2 เกมนะครับผมฤดูกาลนี้ในบ้านของเวสต์บรอมวิชเวสต์บรอมวิชแพ้เซาท์แฮมป์ตัน 0-2 ในบ้านของเซาท์แฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมา2-1 เบนมองว่าคู่นี้ถ้ามองตามกระแสจริงๆนะครับเลกแรกที่เจอกันในบ้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเซาท์แฮมป์ตันทำได้ดีเลยคือการยันเสมอได้ 0-0 กับวันนี้มาเล่นในบ้านตัวเองแล้วถ้ามองถึงคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมเซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างที่จะดูดีกว่าแถม head to head ที่เจอกันในบ้านเซาท์แฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตันก็เก็บเรียบมาโดยตลอดเลยวันนี้คู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เซาท์แฮมป์ตันใน 90 นาทีจะเปิดบ้านเบียดชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้เป็นอย่างน้อยเลือกเชียร์เซาท์แฮมป์ตันเป็นคู่ที่ 2 ได้เลยครับรับรองความสดชื่นแน่ไปท้ายคู่ที่ 3 ที่น่าเชียร์วันนี้เบนขอขยับไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับระหว่างอิสตันบูลสปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชีวาสปอร์โจทย์คู่นี้เปิดมาให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างชีวาสปอร์เปิดมาคือต้องบุกมาชนะสถานเดียวค่อยจะได้เฮเต็มๆมามองถึง head to head ที่เคยเจอกันก่อนนะครับเลกแรกในบ้านชีวาสปอร์ชีวาสปอร์เปิดบ้านชนะอิสตันบูลสปอร์มา1-0 ถ้ามองจาก head to head ที่เจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันแต่ผลงานของอิสตันบูลสปอร์ณฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่เป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกก็ว่าได้ยิ่งเกมที่เล่นในบ้านแล้ว 11 เกมหลังสุดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านแพ้ให้กับอาดาน่าเด นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านแพ้ให้กับอาดาด้ามา0-1 มองแล้วว่าวันนี้ชีวาสปอร์ถึงการจะออกมาเป็นเกมเยือนก็ตามทีเถอะแต่คุณภาพนักเตะศักยภาพทีมค่อนข้างที่จะดูโดดเด่นค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้กว่าอิสตันบูลสปอร์คู่นี้เบนแนะนำเลือกเชียร์ฝั่งผู้มาเยือนอย่างชีวาสปอร์จะบุกมาเบียดชนะแล้วข้ามจุดที่ตัวเองตั้งมาอย่างแน่นอนด้วยคุณภาพนักเตะด้วยคุณภาพทีมแถมแนวรับของอิสตันบูลสปอร์ค่อนข้างที่จะเสียประตูง่ายด้วยคู่ที่ 3 เบนแนะนำเลือกเชียร์ที่ชีวาสปอร์ได้เลยนี่คือ 3 คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 จัดกันให้แบบจุกๆชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมคู่แรกกันโชซิดาอิตาลีเบนแนะนำให้มองที่ฟิออเรนติน่าในบ้านคู่ที่ 2 นะครับรอบเพลย์ออฟนัดที่2แชมเปี้ยนชิพอังกฤษแนะนำให้เลือกเชียร์ที่เซาท์แฮมป์ตันและปิดท้ายสวยๆในตุรกีซุปเปอร์ลีกแนะนำให้มองที่ชีวาสปอร์ได้เลยนอกเหนือจากนี้นะครับส่วนพี่ท่านใดอยากได้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องอยากได้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้ากล้องแบบนี้นะครับฝากพี่ๆ FC ทุกท่านใครอยากเข้ากลุ่มใครอยากเข้าหมู่บ้าน add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ ZBZ911 แล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้พี่ FC ทุกท่าน ดูบอลด้วยความสนุกโชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว